สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมนะคะ แนวทางเลขเด็ดสำนักดัง มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นชุดผลงานของเลขประชานิยมที่ FC ถามหามานะคะ ศาลาพักใจค่ะ เด่นบนของแอดชนะพล ส่วนชุดเลขดับก็จะมีดับของแอดปกเขียวนะคะ สั่งดับบนล่าง ดับคู่ท้ายบนของแอดชนะพลค่ะ แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะ ว่าจะมีสำนักอะไรกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทั้งช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูชุดผลงานของแอดชนะพลกันก่อนเลยนะคะ อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มาค่ะ ชุดเด่นบนนะคะ ก็ให้มา4ตัวด้วยกันเนาะ เลข7ก็เข้าไปค่ะ สลากออก 979 ส่วนแนวทางงวดนี้เด่นบนของแอดชนะพลก็จะให้เลข6 เลข7 เลข8 แล้วก็เลข0ใครชื่นชอบก็แคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้นะคะ ส่วนดับคู่ท้ายแอดเอาไว้ในช่วงท้ายๆคลิปเนาะ ก็แอดจะลงในข้อมูลเลขเด่นก่อนนะคะ เผื่อ FC ท่านใดไม่ชอบชุดเลขดับเนาะ แอดก็ขอบคุณของแอดชนะพลด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของเลขปาฏิหาริย์นะคะ ผลงานแนวทางงวดนี้ของเขาก็ให้เลข1 เลข4 เลข7แล้วก็เลข5 อันนี้เผื่อ FC ท่านใดที่ตามหาอยู่เนาะ ก็มาแคปเก็บไว้ได้ค่ะ แอดก็ขอบคุณของเลขปาฏิหาริย์ด้วยนะคะ ผลงานต่อมาก็จะเป็นของศาลาพักใจนะคะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มา ถ้าใครจับได้ก็เข้าไปอยู่เนาะสำหรับเลข 97 นะคะ 79 เนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้เรามาตามกันต่อเลยค่ะ เลขเด่นของเขา ชุดแรกก็จะให้เลข 1 กับเลข 2 ชุดที่ 2 ก็จะให้เลข 7 กับเลข 8 ระวังชุดเบิ้ลก็คือ 11 22 77 แล้วก็ 88 นะคะ ส่วนข้อมูลชุดตารางค่ะ ก็จะให้เลข 0 เลข 1 เลข 8 เลข 7 เลข 2 เลข 4 แล้วก็เลข 5 FC ท่านใดชื่นชอบคู่ไหนยังไงนะคะ ก็ลองเม้นบอกแอดกันบ้างเนาะ เผื่อเรามีโชคมีลาภร่วมกันนะคะ แอดก็ขอบคุณของศาลาพักใจด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ผลงานของเลขประชานิยมกันเลยนะคะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มา ก็เข้าไปอยู่สำหรับเลข 9779 เนาะ ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้วนะคะ เลขเด่นของเขาค่ะให้มา4ตัวเหมือนเดิม จะมีเลข 3 เลข 6 เลข 7 แล้วก็เลข 8 ตัวเจาะนะคะ เรามาดูตัวเจาะกันบ้าง ของเขาก็จะให้ 31 32 34 35 39 61 62 64 65 69 71 72 74 75 แล้วก็ 79 81 82 84 85 แล้วก็ 89 นะคะ อันนี้เห็น FC ถามหากันมาอยู่เนาะ ก็อย่าลืมมาแคปเก็บเป็นข้อมูลไว้นะคะ ตัวเลขให้มาก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันค่ะ จริงๆก็สามารถนำไปเทียบชนกับสำนักอื่นก็ได้เนาะ อาจจะได้ตัวเลขที่น้อยลง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของเลขดังสลาก 5 ภาคกันเลยนะคะ ก็จะเป็น 10 เลขเด็ดเลขดังของเขา อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มา ก็เข้าไปทั้ง 16 นะคะ แล้วก็ 97 เลยค่ะ ออกตัวกลับเนาะ ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้ค่ะ สำหรับเลขดังนะคะ สลาก 5 ภาค ของเขาก็จะให้ 28 89 59 81 84 87 86 67 24 แล้วก็ 39 นะคะ ส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นชุดข้อมูลเลขดังต่างๆค่ะ ถ้า FC ท่านใดชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลติดไว้เนาะ เลขดังของเขาก็มักจะอั้นอยู่เหมือนกันนะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของคู่มือเสี่ยงโชคนะคะ ผลงานแนวทางงวดนี้ของคู่มือเสี่ยงโชคก็จะให้เลข2 เลข3 เลข8 เลข5 เลข6 แล้วก็เลข1จริงๆชื่นชอบคู่ไหนยังไงก็สามารถเมนพูดคุยกันไว้ใต้คลิปได้เนาะ เผื่อเรามีโชคมีลาภร่วมกันนะคะ แอดก็ขอบคุณของคู่มือเสี่ยงโชคด้วยค่ะ ช่วงต่อไปนะคะ จะเป็นชุดข้อมูลเลขดับกันบ้าง ถ้า FC ท่านใดไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยเนาะ ทางกองสลากไม่มีแนวทางเลขดับนะคะ ชุดแรกก็จะเป็นดับของแอดจีรานันท์ดับหลัก10ค่ะ ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาอันนี้ที่ให้มานะคะ ให้เลข9มา สลากออก979นะคะ หลัก10ออกเป็นเลข7ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้นะคะ ดับหลัก10ของแอดจีรนันท์ให้เลข8อีกหนึ่งชุดที่เป็นดับหลัก10ของแอดจีรนันท์ค่ะ แนวทางงวดที่แล้วให้เลข1มา สลากออก979นะคะ หลัก10ออกเป็นเลข7ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหลัก10ของแอดจีรนันท์ให้เลข6แอดก็ขอบคุณของแอดจีรนันท์ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นดับของภาพพื้นหลังสีแดงจะเป็นดับหลัก10เช่นเดียวกัน ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลข1มา สลากออก979หลัก10ออกเป็นเลข7ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหลัก10ของภาพพื้นหลังสีแดงให้เลข9นะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ จะเป็นดับล่างทุกหลักของนาคิโน แนวทางงวดนี้ของเขาให้เลข4แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ผลงานต่อมาก็จะเป็นของ @ปกเขียวสั่งดับบนนะคะ สั่งดับล่าง ดับบนก็จะเป็น10หน่วยบนเนาะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มาก็ถือว่าผ่านนะคะ งวดที่แล้วแอดลงให้ทางช่องชุมชนเนาะ พอดีทำคลิปให้ไม่ทันนะคะ เขามาใกล้ๆวันที่หวยจะออกแล้วค่ะ ส่วนแนวทางงวดนี้แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว FC ท่านใดที่ชื่นชอบก็มาแคปเก็บไว้เป็นแนวทางลดต้นทุนได้นะคะ ส่วนชุดที่เป็นเลขเด่นของเขาค่ะ แอดก็ยังไม่เจอเนาะ เดี๋ยวถ้าเจอจะนำมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมทีหลังนะคะ แอดก็ขอบคุณของ @ปกเขียวด้วยนะคะ ชุดต่อมาจะเป็นดับคู่ท้ายบนนะคะ ของแอดชนะพลค่ะ ก็อันนี้เป็นดับแต้มบนแนวทางงวดที่แล้วให้มาก็ถือว่าผ่านนะคะ สลากออก 79 รวมกันได้เลข 6 ส่วนแนวทางงวดนี้ดับคู่ท้ายบนนะคะ ของแอดชนะพลค่ะ แต้มบนให้เลข 4 ตัวเจาะก็จะมี 04 40 13 31 22 59 95 68 86 แล้วก็ 77 ค่ะ ส่วนชุดดับคู่ท้ายของเขาคู่ล่างค่ะ แอดยังไม่เจอ เดี๋ยวถ้าเจอจะนำมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมทีหลังนะคะ แอดก็ขอบคุณของแอดชนะพลด้วยค่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการข้อมูลสำนักไหนกันเพิ่มเติมก็สามารถเมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้นะคะ เดี๋ยวถ้าแอดเจอแอดจะนำมาแบ่งปันให้เนาะ ส่วนคลิปนี้ค่ะแอดก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ